เพื่อนาทีเครื่องแบบนี้มีความหมายกับเราปัญหาสังคมมีคนบันเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกันพ่วงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝันตำรวจเราพร้อมพรีกายถวายชีวันเพื่อการรังสันสังคมที่สม ด้วยเกียรติภูมิแห่งเราผูพิดทักสันติราด้ด้เกียรติภูมิแห่งเราบำรวดมือ